ช่วงที่สองครับของ คิวทอง OnTv นะครับโดยปตท.การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ snooker แสงโสมหัวหินครับครับผม
ครับผมก็ช่วงนี้เป็นเล่าขานตำนานคิวครับกับกูรูวงการสอยคิวเมืองไทยครับคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับ
ครับผมนะก็เชื่อว่าคงจะพูดถึงเรื่องของ ranking สะสมคะแนนในครั้งนี้
อืมนะครับ
นะครับเพราะว่า แหมแชมป์จะเปลี่ยนมือหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือน่าจะมีแชมป์คนใหม่ๆบ้างไหมเพราะว่า F ก็แข่ง
ตองก็แข่ง
ใช่แต่ว่าไอ้เรื่องสายตาที่เพิ่งไปทำกลับมา
โอ้ยแม่นขึ้น
แม่นขึ้นนะ
เห็นชัดขึ้นแล้วเพราะว่าไปทำเลสิกเนี่ยมันมันทำให้จุดทุกๆจุดไงมองแล้วก็จะเป็นหนึ่งเดียวแล้วคือความแม่นความเลือนไม่มีแล้ว
อ่าเห็นชัดขึ้น อืม ครับ อ่า อืมเพราะว่า
คือการทำเลสิกเนี่ยมันเป้าเป้าหมายของเลสิกก็คือจุดโฟกัสที่มองเนี่ยมันจะเกิดความคมชัดแต่ ภาพที่ข้างๆคุณบีนึกออกไหม ข้างๆเราเนี่ยอย่างอย่างอย่างคุณบีเนี่ยด้านกระจกฝั่งด้านข้างเนี่ย
อืมอืม ครับ
บางทีเนี่ย สภาพของลูกเนี่ยมันอาจจะบิดเบี้ยวแต่ว่ายังไงก็ snooker คือจุดมันอยู่จุดนั้นไง การเพ่งเล็งอยู่จุดนั้นอ่ะมันมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับการที่ตองไปทำนะครับ
ครับ อืม ครับแล้วก็ปีนี้อย่างคนอย่างรุ่นเดียวกับแกเนี่ยก็คืออลันแม็กมานัสเนี่ยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้
อ่า
นะฮะเราก็คิดว่าแหมมัน ก็น่าเป็นไปได้เหมือนกันนะนะครับอืมก็ลองดูกันนะฮะทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะครับสำหรับวงการสอยคิวเนี่ยนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวไปดูช่วงนี้เล่าขานตำนานคิวครับ
ต้องนะครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
snooker แสงโสมสิกเรด
สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งครับประจำวันจันทร์ ซึ่งจันทร์นี้ก็จะมีการแข่งขัน snooker หัวหิน Thailand Ranking นะครับซึ่ง จะเริ่มวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับคือวันนี้นะครับเป็นวันแรก การแข่งขันรายการแสงโสม หัวหินครับปีนี้ก็ถือว่าเข้มข้นน่าดูนะครับเพราะว่า เดิมทีนั้นคิดว่าจะไม่มีมืออาชีพมาแข่งขัน แต่ไปไปมาๆแล้วเพียบเลยครับรายการนี้ถือว่าสมบูรณ์จริงๆ เพราะว่าคนที่ไปเล่นอาชีพ กลับมาทันแข่งขันพอดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟนครนายกต๋องสิทธิ์ชอยหรือกฤษณัทเลิศสัตยาธร นุกสากลซึ่งเพิ่งจะได้แชมป์เอเชียมาหมาดๆนะครับ สำหรับในสายบนนั้นก็ เป็นสายที่แข็งจริงๆนะครับเพราะว่ามีซันนี่ ซันนี่อาแบก หรือว่าอาคณิส่งเสริมสวัสดิ์นะครับ ก็ทำการแข่งขันด้วย แล้วก็ยังมีแมนนครปฐมนะครับธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์ที่อยู่ในสายเดียวกันหมด นอกจากนี้ก็มีหนูดาวดึงนะครับแล้วก็มีนุกสากล หรือกฤษณัท เรียกว่า รายการ นี้นะครับสายบนนั้นแข็งมาก เพราะว่ามีทั้งแชมป์เยาวชนเอเชีย แชมป์เอเชียอยู่ในสายเดียวกัน ส่วนในสายล่างนั้นถึงแม้ว่า จะมีเอฟนครนายกมีต๋องสิทธิ์ชอย แต่ที่จะ มองข้ามไม่ได้ก็คืออิสรากะชัยวงศ์หรือว่าอิดจัน อิดจันนั้นจะต้องประเดิมกับ แมน เมืองสมุทรก่อนนะครับถึงจะผ่านเข้ามา ในรอบต่อไป ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในสายบนนั้นแข็งมาก แต่อย่างไรก็ตามครับเท่าที่ มองดูนั้น เอฟนครนายกน่าจะ ทะลุถึงชิงเลยนะครับ เพราะว่าในสายล่างที่เรียนไว้เมื่อกี้ครับว่าเอฟนั้น มีคู่แข่งที่น่ากลัว ก็เพียงอิดกับต๋องเท่านั้น ต๋องนั้นจะต้องผ่าน wild card มาก่อน นะครับ ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะผ่านได้หรือเปล่า สาเหตุก็เพราะว่าต๋องนั้นเพิ่งจะไปทำการผ่าตัดตานะครับ ตาที่ว่า ข่าวที่ล่าสุดเนี่ยที่เล่นกับซันนี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ สายตาของต๋องนั้นมาเรียกว่าพร่ามองลูกนี้ เป็นสองลูก จึงต้องไปทำการผ่าตัดที่ รัตนิน โรงพยาบาลรัตนินซึ่งถือว่า เป็นการรักษาตาที่ที่มือหนึ่งของของเมืองไทยเลยครับ ต๋องก็ทำการผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดตามาแล้วเขาบอกว่า สายตานั้นน่ะใช้ได้ แล้วก็ทำการฝึกซ้อมแล้วเชื่อว่า จะเล่นต่อไปได้ดีนะครับเพราะว่าเห็นลูกนั้นชัดเจนขึ้น ดีกว่าเก่าเยอะเลย เราก็ต้องจับตาดูนะครับ ว่า ในวัย สี่สิบหก ของต๋องนั้นจะ กลับมาเล่นได้หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม ต๋องก็ได้สิทธิ์ที่จะไปเล่น อาชีพอยู่แล้ว โดยที่ประธานสนุกเกอร์โลก เจสันเฟอร์กูสันก็ออกข่าวตลอดนะครับว่า ถ้าหากว่าต๋องยังอยากที่จะเล่นอาชีพ ทางสนุกเกอร์โลกก็ได้จัดให้เป็นมือ wild card สามารถที่จะแข่งขันได้ตลอดนะครับ ตราบใดที่ต๋องยังคิดว่าเล่นได้เขาก็ จะ ให้ อนุญาตให้เล่นนะครับในฐานะที่ต๋องนั้นเป็นนัก snooker เอเชียคนเดียวที่ จุดประกายให้วงการสอยคิวของเอเชียนั้นตื่นตัว และทำให้ทั่วเอเชียนั้นรู้จัก การแข่งขัน snooker ได้มากขึ้น ครับสัปดาห์นี้เราก็ ว่ากันเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะคุยกันต่อถึง ประธาน snooker โลกนะครับคือเจสันเฟอร์กูสันเขา ให้เกียรติคนไทย โดยที่มอบหมายให้คุณสินธุภูสิริวงศ์ เข้า Hall of Fame นะครับสัปดาห์หน้าครับเรามาพบกัน
อ่ะ
เรียบร้อย
ฟังคุณศักดาเรียบร้อยนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราปิดท้ายกันนะฮะ ด้วยการแทง ซ้อมครับหนึ่งสี่เจ็ด
หมูสนาม
หมูปากน้ำ
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
น่าสงสารจริงเลยนะครับ
เออ
ก็ซ้อมที่ไฮเอ็นนะครับ นี่เป็นคลิปของไฮเอ็นต้องขอบคุณด้วยที่เรามานำเสนอนะครับ แล้วก็ไม่ได้แทงครั้งเดียวนะฮะ แทงได้สองครั้ง สัปดาห์นี้ดูครั้งแรกก่อน แทงกับไฟนี่แหละ โอ้ clearance แต่ละลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็พักสักครู่ช่วงหน้าเจอกับจันตายครับ
ก็เปิดห้อง ห้องที่ มัน มืดหมดเลยนะ ไม่ มืดมืดแบบ หายไปเลยมืดเลยไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยแล้วก็ ไฟก็ อย่างเงี้ยแถวเดียว อันนี้สามแถวนะแถวเดียวอ่ะ ข้างๆก็มืดมืด ก็ โอเค table ก็ ก็เยอะเหมือนกันนะสิบกว่ามีห้องมี room ด้วย เอ่อห้องก็เขาบอกว่าโทนี่อ่ะก็โทนี่เป็นเจ้าของ โทนี่ก็บอกว่าเนี่ยโต๊ะ ซื้อมาจากโลเป็นปีที่ ปีที่จอห์นวิลกี้ จอห์นวิลกี้ชนะนะ ขายแพ้ดีกว่า เราก็ดูเออโอเคโต๊ะ คนที่โอเค เอามาเทหมดเอามาเทหมดเลยเพราะว่า คุณรู้ว่าทำไมมัน หนาว ที่นู่นไม่มีไม่ต้องไม่ได้ใช้แอร์คอน ที่นู่นใช้ฮีเตอร์ ข้างนอกข้างนอกหนาว ข้างในก็อุณหภูมิ ก็โอเคเออ ไม่เหมือนเราเมืองไทยเปิดแอร์ก็ชื้นแล้ว เออ เออ เข้าไปนั่งที่ ครับ อย่างก็ ไม่ทำอะไรก็ทำอะไรก็ มีไปหมดไม่ลงไม่ได้ ไม่ลงโอเค ตอบไม่ได้ไม่ลงทำอะไรไม่ได้ แต่พอเส้นมันหลังก็ไม่ใช่ แต่ว่าแบบแล้วก็ พอตามมาเป็น แปดขีดใช่ไหม แปด แปด เลยที่เจ็ด เจ็ดไหนปี ไม่ได้ ไม่ทำอะไรไม่ได้อะไร
โอ้ดีมากดีมากดีมาก โอ้เขาเขาโอเค nice มากแล้วก็โอ้ยโรงงานใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่เกินใหญ่มากอ่ะใหญ่มากอ่ะคิดว่า machine นะน่าต้องมี over hundred เยอะมาก ต้องมีหลาย ร้อยห้าสิบกว่าคนเอง ก็สตาฟเยอะแต่ว่าโรงงานใหญ่มากแล้วก็ procedure processing อะไร โอ้เยอะมากเขาก็อธิบายให้เราฟังหมดเลยนะ เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวาน อ่า ก็นิดหน่อย สามพันหยวนก็นิดหน่อยเอง อ๋อหนึ่งเดือนเหรอ ไม่ ไม่ นี่ กิน
ยากยาก ต้องไปเอา นี่อะไรยืนยาว